นี่ก็มา Khao Eto นะครับสองคน กับพี่เคนะครับติงตอง ก็คิดว่าจะบุกเบิกเส้นทางใหม่ นะครับผมก็ มาถึงสายแล้วครับวันนี้ ไม่ซีเรียสเรื่องเวลาครับ จะลองชิวๆไปดู นะครับผมว่าจะไป
ไปไหน
ไปฝั่งนี้เลยไหม
ไม่รู้บุม
แล้วแล้วแล้วก็ไปออกฝั่งโน้น
บุมลงนำ
วันนี้ก็ เส้นทางเราไม่ได้กำหนดนะครับไปถึงตรงไหนก็ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆประมาณ ร้อยโลนะครับ ไม่ได้ซีเรียส โอเคครับ เห็นไปเร็วเลยนะครับ ไม่รอ อันนี้เราจะมาลำลึกเส้นทางเดิมนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ จะ เปลี่ยนเส้นทางออกไป นะครับ พี่เคนไปทางวิบากแน่นอน พี่เคน เราจะเปลี่ยนไปทางโน้นไหม ฮะ ไปทางนี้ไปทางนี้ไปที่ทางโค้งเมื่อกี้ ทางนี้เขตแล้วเหรอ
อันนี้ที่เราปั่นวันนั้นอ่ะ
ใช่
มันอันเนี้ย
เนี่ยไปไปทางโค้งเมื่อกี้ ผมนึกว่าพี่เคนจะเลี้ยวไงอันนี้ทางที่เราลุยวิบาก
เราไม่รู้ทางไหนบอกบุมต้องนำ
ไม่น้ำ
เราจะรู้ได้ไง
ผมจะเป็นยูทูบเบอร์
ไม่ต้องเป็นยูทูบเบอร์
นี่ก็บุกเบิกเส้นทางใหม่กับพี่เคนนะครับ ก็คล้ายๆเส้นเดิมครับแต่ว่า เส้นนี้จะตรงนี้ยังไม่ ไม่เคยพากันมานะครับเมื่อกี้ก็เป็นชุมชน อันนี้ก็ เลาะมาตรงบ้านเนินหอม นะครับ ขวาพี่เคน ออกขวา ขวาหรือตรงไปเนาะ เป็นชุมชนนะครับ สวยงามนะครับวิวข้างหน้า เป็นเส้นที่เรายังไม่เคยผ่าน พาครูเคนกินกาแฟครับเท่าไหร่ครับ
คาสิโน พูดถึงมันจะอยากเวิร์คคาสิโน
ฟิตแค่ไหนก็ต้องยอมให้เธอ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ Khao Eto ขอไปให้ถึงก่อนครับ มาด้วยกันไปด้วยกันครับลากด้วยกัน เข็นก็เข็นด้วยกันนี่แหละครับ
โอ้ไม่ต้องถ่าย เออไม่ต้องดู อันนี้เราคิดด้วยเราต้องลงมานะ อันนั้นอันตรายกว่า ต้องเบรกเบรกเบรกอย่างเดียว
ก็เข็นเหมือนกัน ก็
อันนี้ลองลองไม่เบรกไม่ได้นะ
เข็นลง
คิดว่าเจ็ดสิบแปดสิบนะลงตรงนี้
อยากเข็นไม่อยากเข็นก็ต้องเข็นแล้วครับ อีกนิดเดียวครับ ฟิตฟิตจริง เข็นยากๆครับ Khao Eto ตอนนี้เหลืออีกหนึ่ง ไม่ถึงหนึ่งกิโลครับ อยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ ครับพี่เคนมาตามมาแล้วครับผมไม่ไหวจอดถ่ายวีดีโอให้แกก่อน โอ้ฟิตครับฟิตมาก อัพอัพ สุดยอดครับ
พอแล้ว